ครับร้านอีรักพีช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา แปด ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาสรุปกิจกรรมต่างๆให้ฟังนะครับ นี่มันจะมีของขวัญจุดไฟด้วยนะครับ ใครจุดไฟจำนวนครั้งเยอะสุดก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วยนะ ก็สุลต่านก็ถือว่าเป็นของฟรีไปแล้วกันนะครับ แล้วก็แน่นอนเป็นกิจกรรมเติมเงินสะสมของขวัญคริสต์มาสแต่ทำไมคริสต์มาสปีนี้หมีดูของแล้วรู้สึก ธรรมดามากเลยอะ คือเติมเงินสะสมเนี่ยสำหรับคนที่อยากได้กวางครับ ต้องเติมตั้งแต่เอ่อ เก้าพัน บาทขึ้นไป อันนี้คือสุ่มนะ ถ้าเกิดสมมุติขึ้นมาเป็นเนี่ย อันเนี้ยอย่างเงี้ยที่มันขึ้นมาเขียน เอ่อสี่ภาคอย่างเงี้ย อันเนี้ยเลือกได้ครับ เราสามารถเลือกได้อันที่เราขาด ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆ เอ่อ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่เติมเงินนะ มีกิจกรรมจ่ายทองด้วยนะครับ มันก็จะได้กวางด้วยนะ อ่าแล้วก็กลับมานะครับ ยอดเติมเงินสะสมมีเติม สามสิบห้า บาท พอ ปกติเดี๋ยวนี้เติมแค่ สามสิบห้า บาทนะ บางวันก็ไม่ได้เติมนะครับ อ่าแล้วก็มามีสวัสดิการ login ของฟรีครับ เราเราจะได้ของฟรีแค่ สาม อย่างนะ โอ้โห คิดมากทั้งที่แจกแค่นี้เอง <laughs> แหมแจกเยอะๆก็ได้ skin สวยๆ skin คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบเกมอื่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเอ่อกิจกรรมสุขสันต์ปีใหม่นะครับ คือหมีดูแล้วหมีรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยมันอยู่ที่ว่าเออเพื่อนๆเล่นกวางหรือเปล่าอ่ะ เล่นกวางแดงปะเนี่ยกิจเนี้ยหมีบอกจริงๆนะ ถ้าจากกวางอ่ะเป็นเต่าแดงอ่ะเออคนจะเติมเยอะ คือหมีจะบอกว่ากวางแดงมันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าเซฟนอกเอาจริงๆคนใช้ปลาคนใช้ปลาห้ามากกว่านะ ไม่ก็ไม่ก็ปลาสี่เต่าแดงหนึ่งหรือไม่ก็เต่าแดงสองแล้วก็ปลาสามประมาณนี้นะครับ ถามว่าดีไหมก็เออกวางมันก็ช่วยกันตายหนึ่งชีวิตอะโอ้แล้วก็เวลาใช้ skill ก็ ก็สร้างโล่เหมือนคล้ายๆฮิวอะ แต่กวางแดงมันจะดีกว่าตรงที่ว่าเห็นไหมครับ มันคิดจากพลังโจมตี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็การต้านทานควบคุมด้วยเนาะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน แต่ว่าหมีคงไม่เอากวางนะ ถ้าเกิดอันนี้เป็นเต่าแดงหมีอาจจะหมีอาจจะเอานะ แต่ว่าพอมาเป็นส่วนกวางแดงหมีเฉยๆ เต่าแดงหมีมีแล้วอันนึง แต่ว่าหมีให้ซุนกวนใส่ไง เดี๋ยวเต่าแดงอันนึงหมีจะให้เล่าปี่ หรือไม่ก็อาจจะให้แท้งอย่างเตียวหุยก็ได้ เต่าแดงตัวตัวสาย damage ใส่เข้าไปถึกเป็นอโนเลย แต่แต่คือหมีไม่ค่อยชอบกิจกรรมไอ้บันไดขั้นๆอย่างนี้นะ มันรู้สึกว่าเออ มันต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ อันนี้หมีก็ได้ทดลองเปิดไปห้าครั้งแล้วนะครับ ก็เออคล้ายๆบิงโกเพื่อนๆนึกภาพออกไหม ถ้าเราของรางวัลครบอย่างเช่นทางตรงไปทางไหนอย่างเงี้ย ก็ได้ทองสองร้อยเห็นไหม ถ้าเกิดสมมุติเราได้ทางเฉียงเนี่ยจากซ้ายบนลงไป เอ้ยจากขวาบนลงไปซ้ายล่างเห็นไหม ก็จะได้ไอ้ลูกกวาดนะครับอย่างละห้า การ์ดอวยพรอันที่หนึ่ง การ์ดอวยพรอันที่สอง ก็เหมือนอวยพรก็คือจบ step หนึ่งอะครับ จบ step หนึ่งกลายเป็น step สองอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อวย ต้องอวยพรเจ็ดสิบใบเหรอ อ๋อไม่ใช่ อวย อวยพรหนึ่งครั้งใช่ไหม นี่ทำไมหมีไม่เห็นได้ อ๋อรู้แล้ว ต้องจบกระดานชัวร์เลย โอ้โห แล้วใครจะไป ใครจะไปจบกระดานเจ็ดสิบแปดสิบรอบวะเนี่ย แต่ว่าของรางวัลช่วงประมาณร้อยหนึ่งเจ็ดสิบดีนะ แต่โอ้โห ถ้าไม่เติมไม่มีทางลงถึงแล้ว <laughs> อ่ะมีสรุปแบบสั้นๆเลยนะ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่กวางแดงหมีว่ากิจไม่ค่อยคุ้มครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้กวางแดงก็จัดไปได้ กวางแดงได้จากอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็เพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยเห็นไหมเนี่ย เราจะได้ตอนที่ได้คุกกี้พันห้า แต่คือเนี่ยหมีได้ร้อยยี่สิบเนี่ยหมีเปิดไปทั้งหมดห้าครั้ง ก็ประมาณห้าสิบครั้งอ่ะ น่าจะได้เกือบเกือบเกือบพันห้า และกวางที่ได้เนี่ยมันจะได้แบบสุ่มนะครับ สุ่มนะ สุ่มก็คือกดไปแล้วมันจะมีโอกาสสุ่มสี่อันไม่ได้เลือกนะครับ มันก็เหมือนเอาไว้คอมโบกับเราเติมเงินนะ เพราะว่าเราเติมเงินเราได้อีกสี่อันใช่ไหม มันจะมีสุ่ม สุ่มสอง อันนี้นับ นับอันนี้ด้วยที่ได้ฟรี เอ้ย อันนี้ก็บอกฟรีไม่ได้เพราะว่าต้องใช้ทองลงอะนะ ก็เหมือนสุ่มสามอัน แล้วเพื่อนๆต้องพยายามให้สุ่มกวางเนี่ยออกออกเนี่ยไม่ซ้ำกัน เสร็จแล้วก็ค่อยไปเลือกเอาอันที่ไม่มีประมาณนี้นะครับ คล้ายๆเต่าแดงอะเล่นวิธีเดียวกัน แต่ก็เพื่อนๆมาถึง สองพันห้าร้อย ได้เห็นไหมจะสามารถเลือกกวางสอง อันนี้การันตีแน่นอนว่าคุณได้กวางครบสี่แน่นอน หู สองพันห้าร้อย เยอะแน่นอนอะ ก็พูดเหมือนเดิมครับ ถ้าคิดจะเอากวางแดงก็จัดครับ แต่ถ้าไม่เอากวางแดงหมีว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะ ของมันไม่ได้ให้เยอะอะไรมากมายเลยเท่าที่หมีดูอะ อ่ะต่อไปนะครับหมีว่ากิจกรรมนี้มันคือคล้ายๆกิจกรรมดัก ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะเอาจริงๆเนี่ยรอวันที่หนึ่งครับนี่เห็นไหม เอ่อลดรับต้นปี เนี่ยคำว่าลดรับต้นปีหมีมั่นใจเลยน่าจะเป็นกิจกรรมไอ้นี่ เอ่อกิจกรรมอะไรนะ ไหว้พระจันทร์เออคล้ายๆไหว้พระจันทร์ ซึ่งหมีจะบอกเลยว่ากิจนี้คุ้มครับ ไหว้พระจันทร์ตอนนั้นก็ โอ้โห ได้นั่นอะอะไรนะ เออสมบัติทองเลือกด้วย คือมันจะเป็นกิจกรรมเหมือนเราซื้อของใหญ่ไป แต่ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ลดครับ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปแล้วก็ได้คืนด้วย ค่อนข้างคุ้มมาก ก็อันนี้ก็สรุปเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าเออจะเล่นกวางแดงก็คงต้องจัดอะแต่แต่แต่หมีคิดว่ามันเหมือนไหว้พระจันทร์แน่นอน เพราะว่าเนี่ยบางกิจยังไม่เปิดใช่ปะเดี๋ยวหมีคิดว่าน่าจะมีแน่นอนล็อกอินเจ็ดวันแจกกวาง แต่คือหมีมั่นใจเลยนะ แค่ของแจกอะไม่มีทางครบสี่แน่ ยังไงครบสี่ก็ต้องเติมเงินครับ เหมือนเขาวางหมากไว้อะนะ <laughs> หมีก็มองออก <laughs> อ่ะต่อไปก็คือเติมเงินสะสมเนี่ย มันมีเติมเงินสะสมเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยต้องรอต้นเอ่อต้นเดือนมกรานะครับ แต่ทำไม อันนี้งงมากเลยนะไอ้เติมสะสมเนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันก็มีเติมเงินสะสมกวางอยู่แล้วอะคือเขากะจะให้เราเติมสองรอบเหรอหรือว่ายังไงวะเนี่ย <laughs> ดูดิ อันนี้ก็มีเติมเงินสะสมอยู่แล้วอะอันนี้งงมากเลยอะ คือประมาณให้ให้เติมตอนนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็วันที่หนึ่งก็จะมีเติมเงินสะสมอีกรอบหนึ่งเหรอ แล้วทำไมเขาไม่เอาเติมเงินสะสมมารวมกันวะ เออ อันนี้อันนี้เหมือนดักหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้หมีไม่แน่ใจนะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ เนี่ยไอ้ตุ๊กตาหิมะเนี่ย ถ้าหมีคาดการณ์ไม่ผิดนะ มันเนี่ยหรือไม่ก็หอดูดาวแต่หอดูดาวไม่น่าใช่ปะ คิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมแจกของเจ็ดวันแล้วน่าจะแจกกวางแบบสุ่มอันนึง ถ้าพูดผิดขออภัยนะฮะ นั่นแหละ แต่อย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะเอากวางแดงยังไงก็ต้องเติม เพราะว่าของแจกอย่างมากมันก็ได้แค่อันเดียว ก็จากกิจกรรมได้สาม แต่ว่ากิจกรรมต้องใช้ทองลงเยอะมากนะ เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะครับ อ่าโดยส่วนตัวหมีคงไม่เปิดนะ เพราะว่าหมีไม่ได้อินกับกวางแดงมาก แต่ถ้าเกิดเป็นเต่าแดงอาจอาจจะเอานะ เพราะว่าอยากได้เต่าแดงสอง เต่าแดงดีครับ เต่าแดงดีมาก เอายกตัวอย่างอย่างแท้งใส่กับไม่ใส่นี่คือคือคนละเรื่องเลยนะ อย่างเอาซุนกวนก็ได้ซุนกวนซุนกวนไปใส่งู มันก็ยืนนานเท่าเต่ามันมันก็ยืนนานสู้เต่าแดงไม่ได้เต่าแดงแม่งโอ้โห ถึกอะ สรุปหมีหมีคงไม่เปิดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่อยากได้กวางแดงก็จัดไปได้ครับ แล้วก็เออหมีแนะนำว่าสำหรับคนที่ไม่จัดก็ควรเก็บทองไว้ครับ รอวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเนี่ยตามที่เขาเขียนเห็นไหมลดรับต้นปีแน่นอนเลย น่าจะเป็นกิจกรรมเหมือนไหว้พระจันทร์แน่นอนนะครับ ก็คือเอ่อซื้อของเทพๆถูก แล้วก็เวลาซื้อหลังซื้อเสร็จจะได้ทองคืนด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เอ่อพี่พจน์อานนท์เหลือกี่วันเนี่ยเหลือห้าวันนะ หลังจากนี้ห้าวันจะเป็นไอ้นี่ครับ เอ่ออาเตาเดี๋ยวหมีจะเปิดอาเตานะ ก็เล่นสาม สามจกเล่าปี่ไปเลย อยากลองเล่นดู ดูดิมันจะเก่งไหม มีกิจกรรมอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวขอเช็คดูแป๊บนึงนะ จุดไฟหมานอี้ อืม <laughs> ไอกิจกรรมนี้ก็ แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดเป็นคนเติมเงินก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ เพราะว่ามันได้ของรางวัลเยอะอะ เนี่ยเติมเงินเนี่ย ถ้าคุณจุดไฟได้เยอะก็ยิ่งได้เยอะ โอ้ คุณราชันอยู่ เอ่อ กิลด์เดียวกับหมีโหดนะ <laughs> แกจัดหนักตั้งแต่เช้าเลยว่ะ เนี่ยเติมเงินตอนนี้มันได้หลายต่อนะ เติมเงินตอนนี้มันได้หลายต่อ อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นที่เออกำลังตัดสินใจนะครับ โดยส่วนตัวก็คือบอกเหมือนเดิมว่า ถ้าเพื่อนๆไม่เอากวางแดงก็ไม่ต้องไปเล่นครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกะจะเอากวางแดงไงก็ต้องเติม มีต้องมีใช้คำว่าเติมเลย อ่ะขอให้คนเล่นเกม Samkok tactic M อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็วันนี้ ยี่สิบห้า นี้ เอ๊ะวันนี้ ยี่สิบสอง แล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีดูแป๊บนึงนะครับอ่ะวันนี้ ยี่สิบสอง อีก สาม วันก็เอ่อพระเจ้าเฮียนเต้มาแล้วนะ ก็ใครเล่นโจ๊กก็เตรียมตัวเปิดได้เลยนะครับ มีก็เตรียมไว้อยู่ สองร้อยสามสิบเจ็ด มีอาจจะเปิดแค่หนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวไปรอเล่าปี่ทุ่มเปิดเล่าปี่ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาเปิดคู่กันประมาณนี้นะครับ อ่ะเอาไปนว่าเผื่อเออมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ